สวัสดีพี่ๆที่ติดต่อนานหรือว่าพี่ๆที่ต้องการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของกลุ่ม วี ไอ พี ที่เราส่งสัญญาณที่เป็นแนวทางให้กับพี่ๆในการเทรดนะคะ อันนี้สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะ สามารถเข้าตามได้เลย จะเห็นเลยว่าโค้ชจะบอกจุด ที พี เอส แอล ที่ชัดเจน คือพูดง่ายๆว่าจุดซื้อขายหรือกราฟวิเคราะห์ยังไง เราจะเห็นได้จากที่โค้ชสรุปมาให้เรา และการเขียนแผนของโค้ชพุธด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นแผนที่โค้ชพุธเขียนเอาไว้ให้เราสามารถเข้าตามได้เลยค่ะ และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคลาสเรียนต่างๆ เราก็จะส่งให้ในกลุ่มนี้ด้วยค่ะ จะอัปเดตตลอดทั้งวัน และก็อันนี้จะเป็นภาพจากทั้งสัปดาห์เลยนะคะ ที่นันเอามาให้ดู จะเห็นส่วนใหญ่เลยว่าทั้งโค้ชแม็กและโค้ชพุธเนี่ยมีอัตราการชนะมากถึงประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้เลย และเราก็สามารถเลือกเข้าเองได้เลยนะคะ คำนวณจากพอร์ตของตัวเราเองว่าอ่ะพอร์ตของเรามีจำนวนเท่าไหร่ และเราควรเลือกเล่นในแบบไหน เราสามารถวางแผนของตัวเองได้เลย จะเห็นเลยว่าอันนี้โค้ชแม็กก็จะสรุปรายวันให้นะคะ อันนี้เราสรุปแผนและก็สรุปกำไรขาดทุนในแต่ละวันด้วย ก็จะเป็นข้อดีที่พี่ๆเองที่อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานก็สามารถเทรดตามได้ หรือเคยอาจอาจจะเคยเทรดมาก่อนอยู่แล้ว ก็สามารถใช้เป็นแนวทางในการที่วิเคราะห์ตามและเทรดได้ด้วย นอกจากกลุ่มของ Signal แล้วนะคะ Signal เนี่ยเขาจะไม่ได้ให้พิมพ์พูดคุยเลย เพราะว่าเราจะไม่ให้ซิกมันเลื่อนหนีไปไหน เผื่อพี่ๆท่านไหนที่อยากจะเข้าตามหรือมาเห็นซิกช้ายังสามารถที่จะเข้าไปตามได้ เห็นข้อความนั้นและสามารถเลือกตามได้ เราเลยเปิดอีกหนึ่งกลุ่มขึ้นมาเป็นกลุ่มพูดคุยค่ะ สำหรับถ้าคู่ไหนไม่ทันหรือสงสัยตรงไหนอยากวิเคราะห์ตามโค้ชสามารถแท็กชื่อโค้ชและพิมพ์ถามในห้องกลุ่มนี้ได้เลยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับกลุ่มที่นันยกตัวอย่างมาให้ดู อันนี้จะเป็นตัวอย่างแค่คร่าวๆนะคะ ถ้าพี่ๆที่ฟังแล้วสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็สามารถแจ้งกับนันได้เลยนะคะ